น้องๆ คะ เรามาเปรียบเทียบจำนวนกันค่ะ เรามาเปรียบเทียบจำนวนของมะเขือเทศต่อแอปเปิลกัน มีมะเขือเทศอยู่ 6 ผล และแอปเปิลอยู่ 2 ผล 6 หาร 2 เท่ากับ 3 เราสามารถบอกได้ว่ามีจำนวนมะเขือเทศอยู่ 3 เท่าของจำนวนแอปเปิล หรือเราสามารถเปรียบเทียบจากจำนวนของแอปเปิลต่อมะเขือเทศได้เท่ากับ 2 หาร 6 เท่ากับเศษ1ส่วน3 ดังนั้นมีจำนวนแอปเปิลเท่ากับเศษ1ส่วน3ของจำนวนมะเขือเทศค่ะ เรามาเปรียบเทียบจำนวนของส้มต่อกล้วยกัน มีส้มอยู่ 12 ผล และมีกล้วยอยู่ 3 ผล 12 หาร 3 เท่ากับ 4 ดังนั้นมีจำนวนส้มอยู่ 4 เท่าของจำนวนกล้วยค่ะ เรามาเปรียบเทียบจำนวนกล้วยต่อส้มกันต่อ 3 หาร 12 เท่ากับเศษ1ส่วน4 ดังนั้นมีจำนวนกล้วยเท่ากับเศษ1ส่วน4ของจำนวนส้มค่ะ เรามาเปรียบเทียบความยาวของดินสอกับดินสอสีกัน ความยาวของดินสอเท่ากับ 16 เซนติเมตร และความยาวของดินสอสีเท่ากับ 8 เซนติเมตร 16 หาร 8 เท่ากับ 2 ดังนั้นดินสอมีความยาวเป็น 2 เท่าของดินสอสีค่ะ 8 หาร 16 เท่ากับเศษ1ส่วน2 ดังนั้นดินสอสีมีความยาวเท่ากับครึ่งหนึ่งของดินสอค่ะ เรามาเปรียบเทียบปริมาตรของน้ำส้มและโคลากัน น้ำส้มมีปริมาตร 750 มิลลิลิตร และโคลามีปริมาตร 250 มิลลิลิตร 750 หาร 250 เท่ากับ 3 ดังนั้นน้ำส้มมีปริมาตรเป็น 3 เท่าของโคลา หรือ 250 หาร 750 เท่ากับเศษ1ส่วน3 ดังนั้นโคลามีปริมาตรเท่ากับเศษ1ส่วน3ของน้ำส้มค่ะ